สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นักสู้เมืองมหาผู้เคยปราบ อาจารย์ปู่นะครับ คราวนี้อยากปะทะกับเซียนเฒ่านะครับ จัดให้นะครับกระดานที่หนึ่ง ว่าจะมี อะไรที่ดีกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเซียนเฒ่าถือว่าเป็นเซียนผู้ที่ยิ่งใหญ่ ในหมากฮอสออนไลน์นะครับ ถ้ามาปราบได้ถือว่าผ่านได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ลองดูนะครับ ไหนๆอาจารย์ปู่ก็เคยโดนปราบมาแล้วนะครับ คราวนี้มาพบเซียนเฒ่า เซียนเฒ่า ผู้เดินหมากอย่างรัดกุมเดินเนิบๆช้าๆ วันนี้เซียนเฒ่าจะมี อะไรลวดลาย ลวดลาย น่าตื่นเต้น ประการใดนะครับ อืม เซียนเฒ่าก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ บุกมา จ่อๆที่จะเข้าฮอตนะครับ อืม เดินผลีผามไป โดนนะครับ เซียนเฒ่าเลย บางคนบอกว่าเซียนเฒ่าเจ้าเล่ห์นะครับ <laughs> นี่เล่ห์เหลี่ยม โอ้โห นี่นี่คือ อืมถือว่าเสร็จแล้วคราวนี้นะครับสำหรับ นักสู้เมืองมหาสำหรับกระดานนี้นะครับ อืม โดนที่บังคับต้องกินนะครับ พอฮอตกินมาก็โดนกินกลับแล้วสามรวดเลยครับ ทำให้กระดานนี้แพ้อย่างยับนะครับ แพ้อย่างยับเยินสำหรับนักสู้เมืองมหากระดานนี้นะครับ มาสู่กระดานที่สองเลยนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลย กระดานที่สองนักสู้เมืองมหาจะต้องรัดกุม รัดกุมมากขึ้นนะครับ ไม่ให้กินง่ายๆอย่างเมื่อสักครู่นะครับ ในกระดานที่หนึ่งแพ้อย่างยับเยินนะครับ กระดานที่สอง ต้องระมัดระวัง เซียนเฒ่านะครับเซียนเฒ่า พาเดินช้าก็เลยต้องช้าตามนะครับ ช้าอย่างระมัดระวัง แต่ละช็อตที่ตัดสินใจแต่ละตาที่ตัดสินใจเดินนะครับ ต้องระมัดระวัง อืม เออเข้าเส้นทางของ นักสู้เมืองมหาแล้วนะครับ นักสู้เมืองมหาป้องกันตัว ป้องกันไม่ให้ ล่วงล้ำมาถึงด้านหลังด่านหลังนะครับ อ้าว นี่แหละครับหมากที่เซียนเฒ่า ชอบโดนนะครับเนี่ยคล้ายกันนะครับเห็นหลายครั้งที่เซียนเฒ่าเดินมาลักษณะนี้แล้วถูกบีบ นะถ้าให้กินฟรีก็ไม่ได้ต้องถอดถอยออกให้นะครับ หลบให้แล้วก็ ปล่อยให้ คู่ต่อสู้นะฮะ นักสู้เมืองมหาก็ได้เข้าฮอตพร้อมๆกับ เซียนเฒ่าแล้วครับแต่ว่าเซียนเฒ่านี้ เข้าฮอตก็โดนแลกกิน เป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับนะ โดนฆ่าฮอต พร้อมทั้ง บรรดาหมากทั้งหลายก็จะถูก บี้ถูกไล่ต้อนเข้ามุมหรือไล่กิน นะครับ เห็นลางจบเหแล้วสำหรับกระดานนี้นะครับสำหรับ เซียนเฒ่านะครับ ถูกไล่ต้อนถูกไล่เข้ามุมแล้วนะครับ มาดู หมากนี้นะครับหมากนี้ก็ต้องโดนไล่ต้อนเข้ามุมแล้วก็โดนไล่กินฟรี เป็นความเสียหายนะครับเดินพลาดแป๊บเดียวนะครับเป็นความเสียหาย เห็นหลายครั้งที่ เซียนเฒ่าเดินพลาดแบบนี้แล้วโดนไล่กิน แล้วก็พ่ายแพ้ในที่สุดนะครับ กระดานนี้ก็เหมือนกันดูแล้ว อืม ลำบากแล้วนะครับสำหรับเซียนเฒ่า โดนไล่เข้ามุมอีกนะครับ ไล่เข้ามุม ต้องเข้าแล้วครับเข้าแล้วโดนสกัดไว้ไม่ให้มา อีกตัวเป็นไงอีกตัวก็เดินออกมาเดินออกมาแล้วนะครับโดน ไล่เข้ามุมอีกนะครับเข้าไหม อาจารย์เรือเซียนเฒ่านี่ไม่เข้านะครับปล่อยมาให้กินฟรี แล้วตัวที่เหลือจะไปไหนเสียนะครับ โดนสกัดกินฟรีนะครับก็เป็นกระดานที่สองนะครับเป็น ตามเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับ นักสู้เมืองมหาตามมาเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ มาสู่กระดานที่ สามกระดานสุดท้ายสำหรับแมตช์นี้นะครับ นักสู้เมืองมหารัดกุม ใช้การเดินในรูปแบบเดิม นะครับ เซียนเฒ่านะครับ เซียนเฒ่าจะ เดินหมากยังไงนะครับ เมื่อนักสู้เมืองมหาเดินในรูปแบบคล้ายกันนะครับ อาจารย์ เซียนเฒ่าก็เดินมาเหมือนเดิมนะครับมาในจุดนี้ อืม แล้วก็โดนแลก ดูแล้วรูปแบบเหมือนตาที่แล้วนะครับ เหมือนกระดานที่แล้ว ถ้าเดินออกมาหมายเลขสิบแสดงว่าอ่าเห็นหมายเลขสิบให้ให้กินนะครับ มาในรูปแบบที่เหมือนกระดานที่แล้วจริงๆนะครับ อ่านะครับ นี่คือข้อบังคับนะฮะ บังคับก็ต้องออก ทำให้เสียเวลาในการเดินเข้าฮอต พอหลบมาเข้าไปแล้วก็โดนแทรกที่จะเข้าฮอต นะครับ นักสู้เมืองมหาก็จะได้เข้าฮอต พร้อมทั้งจะได้แลก ถ้า เซียนเฒ่าเข้าฮอตก็โดนแลกนะฮะโดน แลกด้วยหมากแล้วก็ฮอตเขากินคืนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยอีกกระดานหนึ่งนะกระดานนี้นะครับ จะแก้ยังไงนะครับแก้ตกไหม เหมือนรูปแบบเดิมนะครับ เดินมาอย่างนี้ก็ โดนไล่จับกิน อืม อ่าโดนไล่ต้อนเข้ามุม ก็ต้องเข้าแล้วครับไม่เข้าก็โดนกิน แล้วอีกตัวที่อยู่เส้นกลางนี้ก็เดี๋ยวก็โดนต้อนอีกนะครับอ่าต้อนแล้วครับ ต้อนแล้วก็ต้องหลบเพื่อจะไป ป้องกันตัวไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ท้ายเปิดแล้วนะครับ โดนสกัด กินฟรี เรียบร้อยครับนะขณะนั้นเรียบร้อยแล้วครับเส้นนี้นะครับ ไม่ต้องไปดูถึงอนาคตหรอกครับแต่ว่าจะเรียบร้อยยังไงนะครับ อาจารย์ปู่นี่แพ้หมากอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ อืม คงต้องแก้สถานการณ์ยังไงก็แล้วแต่ในอนาคตนะครับก็คงจะปรับกระดานแบบนี้ มาให้ต้อน โดนต้อนไล่กินอย่างนี้นะครับ แพ้ยับนะครับอย่างนี้นะครับ อืม ไล่ต้อนอีกแล้ว นะครับ ถูกไล่ต้อนไหมนะครับอืมนี่ไล่ต้อนแล้วครับ หลบ จบเกมแล้วครับจบเกมนักสู้เมืองมหาเป็นฝ่ายชนะ สองหนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ